สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิแคะแนวโน้มหุ้น BWG นะครับ ก็หุ้นตัวนี้ก็คือมีเพื่อนๆขอมาเยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการวิแคะกันนะว่าทำยังไงนะครับ โอเค งั้นเราไปเริ่มเลยนะครับ นี่คือกราฟของ ตัว BWG นะครับ เนี่ยสีเขียวนะครับ สวยงามมากเนาะโอเค เดี๋ยวเรา มาเริ่มจากหาแนวรับแนวต้านเขาก่อนนะครับ นี่ time frame month เนาะ time frame month มีสัญญาณการเข้าซื้อนะครับ เป็นสัญญาณการกลับตัวนะครับ แต่ว่ากลับตัวเฉยๆนะ ยังไม่ใช่เป็นขาขึ้นนะครับ โอเคเราก็หาแนว รับแนวต้านนะครับ นี่ โอเค เสร็จปุ๊บ จากมันแล้วก็ไปที่ week high ก่อนหน้า โอเค day เดี๋ยวเราสวิตช์ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราสวิตช์ไปที่ time frame มันเนาะดูว่ากราฟมันเยอะเกินไปหรือเปล่า นี่มันเยอะไปเนาะ ตัวนี้คือตัวไหน อ๋อโอเค ตัวนี้ออก โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ลกละไม่ค่อยลกแล้วเนาะ โอเค เรามาดูว่าเขาจะเด้งขึ้นไปถึงไหนนะครับ ได้ถึงนี่78แนวนี้น่าจะจอดแล้วนะครับ <coughs> โอเคครับ ก็ BWG เนาะ โอเคครับ BWG นะครับก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบนะครับที่แนวถัดไปคือแนวนี้เนาะ แนวเส้นสีเขียวนะครับคือ 0.87 นะครับ 0.87 ก็จะมีแนวต้าน ตรงนี้เนาะแนวต้านเล็กๆนะครับ ซึ่ง ไม่ได้หนาแน่นมากนะครับไม่ได้หนาแน่นมากมีโอกาสที่จะทะลุได้นะเพราะแค่นี้เองเนาะ <coughs> แล้วก็ นะครับถ้าผ่าน 87 ได้เนี่ยก็จะมาจอดแถวๆนี้แหละเพราะว่ามีแนวต้านค่อนข้างหนาแน่นเนาะแถวๆนี้นะครับ แนวต้านแถวเนี้ย ขอโทษครับ ก็สามารถสรุปได้ว่านะครับ <coughs> คนที่มีของนี้ก็ถือต่อไปนะครับวาง stop loss ไว้ที่ตรง 0.67 นะครับโดยมีแนวต้านแรกอยู่ที่ 0.87 นะครับถ้าผ่าน 0.87 ไปได้เนี่ยก็จะมีแนวต้านแถวๆบริเวณ 1.9 ถึง 1.17 นะโซนนี้คือเป็นแนวต้านที่แข็งมากนะครับมีแนวต้านที่แข็งมากนะครับ เนาะ ก็สำหรับคนที่มีของก็ถือต่อไป รอ take profit ที่ 0.87 หรือ บริเวณ 1.10 บวกลบ 5 นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ครับ BWG แล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ 0.67 นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีของสามารถซื้อได้ไหม ก็ซื้อได้ครับแต่ก็ระมัดระวังแล้วกันเพราะว่าถ้าคุณเข้าซื้อตอนนี้เนี่ย มันคุ้มหรือเปล่าเนาะเพราะคู่แข่งเราเนี่ยจะมีเนี่ยครับราคาทุนอยู่ที่ประมาณเนี้ย ประมาณเส้นสีแดงเนี่ยก็คือตรง เนี่ยครับ ประมาณ44สตางค์เนาะ โอเค สรุปนะครับ BWG นะครับคนที่มีของก็ถือต่อไป ระวังแนวต้านที่ 0.87 นะครับถ้าผ่าน 0.87 ไปได้ก็จะขึ้นไปทดสอบที่ 1.1 บวกลบ 5 นะครับบวกลบ 5 เนาะ แล้วก็ ประมาณนี้ครับก็รอไปเทคแถวๆนี้เนาะ เทคก่อนนะครับส่วนคนที่ไม่มีของก็สามารถเข้าซื้อได้นะครับพอคุณเข้าซื้อเนี่ยก็วาง stop loss ไว้ที่ 0.67 นะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับนักลงทุนทุกท่านนะครับแจ็ค Money Better สวัสดีครับ